มาเที่ยวที่โรงเรียนวังไกลกังวลด้วยค่ะยินดีต้อนรับนะคะเอาละค่ะพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปคำที่หนึ่งเลย ดูให้ดีนะ สั้นๆหา อย่ากระพริบตานะคะนักเรียนปลายทาง อ้าวเดี๋ยวกติกามีอยู่ว่านักเรียนปลายทางโรงเรียนวังไกลกังวลนะคะคุณครูนันทิริกางครูรัชนีพร คุณครูอาพรเขียนคำเสร็จปุ๊บคุณครูขอเก็บสมุดก่อนเฉลยนะคะ เพราะคุณครูจะทดสอบว่าเด็กๆนั้น เขียนคำได้ถูกต้องไหมคำที่หนึ่งค่ะ เอ๊ะคำว่าอะไรเอ่ย กลับไปทบทวนมาหรือเปล่า คุณครูขายากจังเลยยากไหมคะ ไม่ยากเพราะว่าเราทำกันแล้ว บ่อยๆ ทราบไหมเอ่ยคำว่าอะไรคะ เยี่ยมมาก สงสัยสุทธิพงศ์ของคุณครู ทำไมคะปิดทองเพลินลืมทบทวนบทเรียนแน่เลยกำลังงงกับคำแรกค่ะ
เพลง พยางค์ พยางค์พยางค์นั้นคือการเปล่งเสียง เป็นสำเนียงเป็นสำเนียงเสียงมีหนึ่งพยางค์ส่วนแว่นตาและปากกานั้นมีสองพยางค์ไม่อำพรางพยางค์หนึ่งเปล่งเสียงหนึ่งเอ่ย
เรียบร้อยยังคะ
พยางค์พยางค์นั้นคือการเปล่งเสียง
คำแรกคุณครูให้เวลานานจังเลย
ส่วนแว่นตาและปากกานั้นมีสองพยางค์
เรียบร้อยยังคะ
ไม่อำพรางพยางค์หนึ่งเปล่งเสียง
ใครยังไม่เรียบร้อยในคำที่หนึ่งครูให้เวลานิดนึง คุณครูไปคำที่สองนะคะ คำที่สอง สังเกตให้ดีก่อนว่าเป็นคำอะไร ดูพยัญชนะสระให้ครบก่อนเยี่ยมมากเลย
น้ำไหลแรงสีแด คือคำวิเศษโปรดสังเกตนั่นแหละคือ
อานันตเดชตอบก่อนเพื่อนเลยคำว่าอะไรนะคะ
อ้วนผอมมีอยู่
เพื่อนๆได้ยินหรือยังคะ
ที่เลวนั้นใสใช้ได้มาก น้ำไหล
จันจุนีของครูน่ารักมากเลยเรียบร้อยแล้ว
แรงสีแดงคือคำวิเศ ษโปรดสังเกตนั่นแหละคือคำ
ภูวนนท์เป็นไงครับ
กลมรีแบนอ้วนผอมมีอยู่มากมาย
ไปปิดทองมาเพลินกำลังงงๆอยู่ค่ะ
ที่เลวนั้นใส ใช้ได้มาก
เยี่ยมมากโอ้วันนี้ นิชาพัฒน์บอกง่ายจังเลยค่ะแปลว่านิชาพัฒน์นั้นทบทวนมาอย่างดีเลย
เพลงคำวิเศษประยุกต์
เยี่ยมมากโอ้โหกลุ่มที่หนึ่งนี่น่ารักมาก
สองคน
กลุ่มที่สองนั้นเรียบร้อยหมดแล้ว
คนหนึ่งตัวเล็กคนหนึ่งตัวใหญ่
ไปคำที่สามได้ยังคะ
มีลูกศิษย์สองคนศิษย์สองคนเป็นลูกศิษย์หลวงตาน้อยคนหนึ่งตัวอ้วนคนหนึ่งตัวผอม
อะไรเอ่ย
แข็งแรงเลยสักคนหลวงตาน้อยมีลูกศิษย์สองคน
เยี่ยมมากค่ะ
เป็นลูกศิษย์หลวงตาน้อยคนหนึ่งตัวดำคนหนึ่งตัวขาวไม่มีใครแข็งแรงเลยสักคนหลวงตาน้อยมีลูกศิษย์สองคนศิษย์สองคนเป็นลูกศิษย์หลวงตาน้อยคนหนึ่งตัวเตี้ยคนหนึ่งตัวสูงไม่มีใครแข็งแรงเลยสักคน
โอ้ย
เพลงวรรณยุกต์
คุณครูขาคำยากจังเลย ยากไหมคะไม่ยากเลยเพราะว่าเราเรียนแล้วทุกคำ แล้วคุณครูก็มีพยัญชนะมีสระมาให้เพียงแต่สลับให้ถูกเท่านั้นเองก็จะได้ คำ
น้อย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  โอเจ้าช่อดอกพุกวันนายุคนั้นมีสีรูปโอเจ้าช่อดอกพุกวันนายุคนั้นมีสีรูปแต่มีถึงห้าเสียงแต่มีถึงห้าเสียงยาย
คำที่
เสียงสามัญ
สี่นะคะเสร็จหรือยังคะ คุณครูไปคำที่สี่นะคะ
น้อยน้อยน้อย น้อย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 
อุ๊ยอะไรอะคะ
โคตรีจัตวาสีรูปนั้นนาจงจำให้มั่น
เยี่ยมมาก
โคตรีจัตวาสีรูปนั้นนาจงจำให้มั่น ส่วนอีกเสียงสามัญ
แล้วจะเขียนยังไงล่ะคะคุณครู
แต่รูปนั้นกลับไม่มี
อ้าวคุณครูลืมบอกนักเรียนปลายทางไปว่ากติกามีอยู่ว่าถ้ามีรอยยังลบเยอะคุณครูไม่ ให้คะแนนนะคะ ถ้ามีรอยยังลบเยอะคุณครูถือว่าเขียนมาผิดนะคะ
เพลงอักษรกลาง
คำนี้ง่ายมากเลยเสร็จหรือยังเอ่ย
อักษรกลางมีอยู่เก้าตัวอย่าได้หลงมัวเชื่อคำอำพระไกจิกเด็กตายบนปากอ่างดอชดาเคียงข้างโตปะตักหน้ากลัว รู้ไว้อย่าได้เมามัว รู้ไว้อย่าได้เมา
คำที่
อักษรกลางเก้า
ห้าค่ะได้หรือยังคะ
จำให้ดี
คุณครูไปคำที่ห้านะคะ
หนู ฟังคุณครูแล้วจำให้ดี
นัทยาบอกว่าหนูเรียบร้อยแล้วนัทยาเข้าคำที่ห้าแล้วค่ะ นั่งเพลินนะคะ คำที่ห้าค่ะ
อักษรกลางมีอยู่เก้าตัวอย่าได้หลงมัวเชื่อคำอำพระไกจิกเด็กตายบนปากอ่าง
โอ้ยคำนี้แล้วทำให้ท้องหนูร้องใหญ่เลยค่ะ
ดอชดาเคียงข้างโตปะตักน่ากลัว รู้ไว้อย่าได้เมามัว รู้ไว้อย่าได้เมามัวอักษรกลางเก้าตัวจงจำให้ดีจำให้แม่นนะคนหนูหนู ฟังคุณครูแล้วจำให้ด
อะไรอ่ะ
ี
คำ อะไรนะคะ เยี่ยมมากเลย บอกคำถูกแล้วจะเขียนถูกไหมคะ
เพลงคำตรงกันข้าม เขียวกับแดงพบกันรุนแรงก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟเจอกันไม่ได้สักที
ต่อไป
มันกับหงเห็นจะยอมกันทุกที
คำที่ หกนะคะ
และทุกทีต่างไม่มีมันจะพูดจา ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกเมื่อไหร่
อุ้ยคำว่าอะไรอะคุณครู
นานเท่าไรขอจงได้บอกมา
ถูกต้อง อะไรนะคะ
ของข้างกันไม่มีวันเสียหรอกอย่าที่รักจ้าเธอยอมก่อน
เยี่ยมมาก ได้ยินได้ไหมคะหนึ่งฤทัยคำว่าอะไร
เขียวกับแดงพบกันรุนแรงก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟเจอกันไม่ได้สักที อ้วนกับผอมกันไม่ยอมกันถูก แล้วกับดีต่างไม่มีวันจะพูดจา ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกเมื่อไหร่ นานเท่าไรขอจงบอกมา
อ้าวเร็วๆนะคะพี่เตือนมาแล้วว่าเวลาเหลืออีก
ข้างกันไม่มีวันเสียหรอกจ้ะ
45 นาทีนั้นเดินรวดเร็วนะคะ
ที่รักจ้าเธอยอมก่อนตกลงไหม
ต่อไปได้หรือยังคะ
ที่รักจ้าเธอยอมก่อน
ได้หรือยังคะ
เพลง ตัวสะกดเก้ามาตรา
คำที่7แล้วนะคะ อะไรเอ่ยอ่านแล้ว เยี่ยมมาก
มาตราตัวสะกดของไทยนั้นมีมากมายเกินจะกล่าวขาน
ชยานิด
คนคม
ปิดทองเพลินโดยเขียนไม่ได้เลยเหรอคะ
ที่สำคัญ หก กดนั้นนะเจ้าการดา รู้อย่าได้รอรา รู้อย่าได้รอราแม่เก่านั้นนะจงจำให้ดีขอย้ำว่าจงจำให้มัน อีกแม่หนึ่งนั้นคือแม่กอกา
อ้าวคำต่อไปเลยค่ะเพราะว่ากลุ่มที่หนึ่งเริ่มปรึกษากันแล้ว
มาตราตัวสะกดของไทยนั้นมีมากมายเกินจากกล่าวหา
คำว่าอะไรเอ่ย เยี่ยมมากเลยรัตนทานตอบก่อนเพื่อนเลยค่ะ
คนคม ที่สำคัญ หกกดนั้นนะเจ้าการดา รู้อย่าได้รอรา รู้อย่าได้รอราแม่เก่านั้นนะจงจำให้ดี
ไม่ปรึกษากันค่ะ
ขอย้ำว่า จงจำให้มันอีกแม่หนึ่งนั้นคือแม่กอกา
เพลง ตัวสะกดแม่กอกา
ต่อไปได้หรือยังคะ
แม่กอกานั้นนาไม่มีตัวสะกด
ได้หรือยังคะ
รู้ต้องจำให้หมดตัวสะกดในแม่กอกา
ไปคำที่ 9เลยค่ะ
หมาหมีหมูฟังดูแล้วก็กล่าวค่าอีกทั้งปูปลาอาหารโอชาที่น่ากิน
เอ๊ะอะไรนะมีกอไก่มีสระอะมีรอเรือรอเรือ วอแหวนนอหนูแล้วก็พอพาน
แม่กอกานั้นนาไม่มีตัวสะกด
จะอ่านว่าอะไรดีเอ่ย
รู้ต้องจำให้หมดตัวสะกดในแม่กอกา หมามีหมูฟังดูแล้วก็เข้าท่าไอ้ขาวปูละปลาอาหารโอชา
คำว่าอะไรคะ
น่ากิน
โอ้โหกลุ่มที่สองเยี่ยมมากคำว่าอะไรคะ
เพลงประวัติสุนทรภู่
จะเขียนยังไงนะกระ พวนเขียนยังไงนะ
โอ้ท่านสุนทรภู่บรมครูของไทย โอ้ท่านสุนทรภู่บรมครูของไทย
คำนี้ง่ายมากเลยเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เป็นนครยิ่งใหญ่ เป็นนครยิ่งใหญ่ชื่อของไทยทั่วจักรวาล
อ้าวไปคำสุดท้ายคำที่ 10 คำว่าอะไรเอ่ย เยี่ยมมากเลยค่ะ
ท่านเป็นผู้ริเริ่มเอาก่อนมาสร้างแต่งเป็นนิทาน ท่านเป็นผู้ริเริ่มเอาก่อนมาสร้างแต่งเป็นนิทาน และเพิ่มสัมผัสใน และเพิ่มสัมผัสในจึงทำให้ก่อนหน้า
อ้าวใครเสร็จแล้วปิดสมุดเลยค่ะแล้วมาดูเฉลยกัน คุณครูให้เวลาไปทาง2 วินาทีในการปิดสมุด เพราะว่าคำสุดท้ายง่ายมาก
ชีวิตท่านยืนยงคงอยู่ได้ 70 ปี
แล้วเรามา ดูเฉลยกันว่าใครเขียนถูก
ชีวิตท่านยืนยงคงอยู่ได้70 ปี ก็สิ้นลับดับขัน ก็สิ้นลับดับขันแต่ผลงานของท่านไม่ดับสู
เรียบร้อยยังคะปิดสมุดเลยค่ะใครไม่ปิดสมุดเปิด
ญ โอ้เจ้าช่อจำปีผลงานของท่านมีอยู่มากมาย
อ้าวเร็วค่ะ
โอ้เจ้าช่อจำปีผลงานของท่านมีอยู่มากมาย พระอภัยมณี พระอภัยมณียนิทานดีของไทย
ทิพยอและเรียบร้อยยังคะปิดสมุดเลยค่ะ
โอ้เจ้าช่อเบญจมาศผลงานนิราท่านมีเก้าเรื่องโอ้เจ้าช่อเบญจมาศผลงานนิราท่านมีเก้าเรื่องส่วนที่แปลกออกไป
อ้าวมาดูคำที่หนึ่งเลยพร้อมกัน
ส่วนที่แปลกออกไปสุพรรณนั้นไงท่านแต่งเป็น
อ้าวเหลือใครคะที่ยังไม่ปิดสมุด อภิพัฒน์พิพัฒน์ สุทธิพงษ์เรียบร้อยแล้วนะคะปัณณทัศน์เรียบร้อยยังลูก
โอจะชออาซาคนทั้งโลกเขา
เอาละแล้วใครล่ะยังไม่เรียบร้อยไม่มีเลยนะคะทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะน้องออมสินเรียบร้อยแล้วนะคะ คำว่าอะไรเอ่ย สะกดยังไง อ้าวต่อไปคำที่สองให้แก้ไม่ทันเลยค่ะคำว่าอะไรคะ นอนตะแคงสะกดอย่างไร นออนอนอนตออะตะคอแองอแขงนอนตะแคง ต่อไปคำที่สามค่ะคำว่าอะไรเอ่ย ร่างกายสะกดอย่างไร รออางอรางไม่เอกร่างกออายอกายร่างกาย ต่อไปคำที่สี่ เนินดินนอเออนอเดินดออีนอดินเนินดินคุณครูบอกแล้วนะคะใครมีรอยลบไม่ให้คะแนนนะคะ ต่อไป อร่อย อรอยอร่อยไม่เอกอร่อย ต่อไป ขออางอขางไม่โทข้างหอนออาหนาไม่โทหน้าข้างหน้า ต่อไปค่ะ ดินโป่งดออีนอดินปอโองอโป่งไม่เอกโป่งดินโป่ง ต่อไปค่ะ ประโยชน์ ใช่หรือไม่ ต่อไปค่ะ กระพวน ทำไมครูเฉลยเร็วคะเพื่อไม่ให้เด็กๆนั้นแก้ได้ทัน ต่อไปค่ะคำสุดท้ายหัวเราะ คำในบทเรียนทั้งนั้นเลยที่เรียนมาแล้ว ต่อเลยค่ะ ต้องใจกันท่องเที่ยว